I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สตีฟแม็กมานามานเชื่อว่าโมซาลาห์ยังคงมีมาตรฐานที่สูงและไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกตามที่หลายฝ่ายวิจารณ์ สตีฟแม็กมานามานนะครับอดีตปีกจอมกระชากลักเลื้อยของลิเวอร์พูลก็ได้มาให้สัมภาษณ์กับสเตเดียมออสโตรถึงฟอร์มการเล่นของโมเมดซาลาห์ในเกมนัดล่าสุดว่าผมยังได้เห็นฟอร์มการเล่นของโมซาลาห์แบบเต็มตาอีกครั้งในเกมนัดนี้เขามีสองประตูในเกมถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ศูนย์ และเกือบทำให้ติดได้ในช่วงท้ายเกมซึ่งผมดูแล้วก็ไม่เห็นว่าโมซาลาห์จะฟอร์มตกอะไรเลยตามที่หลายฝ่ายกำลังตั้งเป้าวิจารณ์ไปที่ตัวของซาลาห์กันอย่างสนุกปาก เกมนัดนี้นะครับโมซาลาห์เล่นฟุตบอลในแบบฉบับของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยประตูแรกที่เขาเปิดบอลให้กับลุยส์ ดิอาซนั้นถ้าไม่ใช่ความเร็วของซาลาห์แล้วแล้วก็ก็จะไม่มีทางเปิดบอลมาที่หน้าปากประตูได้ทันก่อนที่กองหลังแมนยูจะเข้ามาปิดเส้นทางการเปิดบอลได้อย่างแน่นอนแต่เมื่อเป็นโมซาลาห์ความเร็วของเขาทำให้ลูกเปิดของเขานั้นเร็วกว่าการเคลื่อนที่ของกองหลังคู่แข่งไปหนึ่งจังหวะทำให้การเปิดบอลที่ไร้ที่ติในส่วนของสองประตูของเขาในเกมนั้นนี้มาจากความสามารถส่วนตัวของเขาล้วนๆไม่ว่าจะเป็นการแตะบอลในจังหวะแรกสามารถเล่นต่อได้ในทันทีซึ่งการที่จะทำแบบนี้ได้นั้นนักเตะก็จะต้องมีความมั่นใจที่สูงมากๆเช่นเดียวกัน ผมเชื่อว่าสองประตูที่ซาลาห์ยิงได้ใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะทำให้ซาลาห์กลับมาเป็นซาลาห์คนเดิมแล้วและที่เขายิงประตูได้อย่างมากมายจนนำเป็นดาวซัลโวและทิ้งคู่แข่งอันดับที่สองแบบขาดลอยนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมและฟอร์มการเล่นของเขานั้นก็ยังคงอยู่ในระดับท็อปของลีกและมันไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ตกหรือหลุดมาตรฐานของเขาไปอย่างแน่นอนผมจึงขอยกตัวอย่างไปที่อดีตนักเตะหมายเลขหนึ่งของโลกอย่างลีโอเนลเมสซี่ที่ตอนนี้กำลังฟอร์มตกอยู่กับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงตอนนี้เมสซี่กำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าคุ้มค่าหรือไม่ที่เปแอสเชไปดึงตัวมาร่วมทัพซึ่งแน่นอนว่ามันก็เหมือนกับกรณีของโมซาลาห์เพราะนักเตะทุกคนต่างก็ต้องมีช่วงเวลาที่ยากลำบากของตัวเองและจะกลับเข้าสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีครั้งได้นั่นมันต้องใช้เวลาแต่ตอนนี้โมซาลาห์กำลังกลับมาแล้วและเขาเหมาะสมกับรางวัลรองเท้าทองคำในฤดูกาลนี้และมีลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ในช่วงปลายปีนี้เช่นเดียวกันซึ่งผมก็มองว่าการกลับคืนสู่ฟอร์มเก่งของโมซาลาห์นั้นมันช่างเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมและเหมาะเจาะเสียเหลือเกินเพราะลิเวอร์พูลกำลังมีลุ้นแชมป์หลายรายการในช่วงท้ายของฤดูกาล อดเจอลิเวอร์พูลแลมพาร์ดยืนยันคัลเวิร์ตลูวินเดี้ยงอีกแล้ว กระทบการหนีตาย แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับกุนซือของเอเวอร์ตันคอนเฟิร์มโดมินิกคัลเวิร์ตลูวินกองหน้าหัวหอกจอมเวหาจะอดช่วยทีมในเกมดวลกับลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้หลังได้รับบาดเจ็บในการซ้อมคาดการณ์น่าจะกลับมาได้ในช่วงต้นเดือนหน้า แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันยืนยันว่าโดมินิกคัลเวิร์ตลูวินกองหน้าคนเก่งเลือดผู้ดีได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อทางด้านขาขวาครับระหว่างการซ้อมและจะต้องพักแข้งเป็นระยะเวลา สิบถึงสิบสี่ วัน ฤดูกาลนี้หัวหอกดีกรีทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบห้า ปีเจอแต่ปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานเป็นระยะโดยเพิ่งทำได้แค่ สาม ลูกเท่านั้นจากการลงเล่นเกมลีก สิบสาม นัดและการบาดเจ็บครั้งล่าสุดก็ทำให้เจ้าตัวพลาดการช่วยทีมในนัดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน ซึ่งรวมถึงเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์พบกับลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน โดมินิกรู้สึกเจ็บเล็กน้อยที่กล้ามเนื้อต้นขาตอนซ้อมซึ่งเราได้มีการสแกนเรียบร้อยและคงต้องใช้เวลาราว สิบ วัน ถึง สอง สัปดาห์ โชคไม่ดีเลยที่เขาบาดเจ็บดังนั้นที่แน่ๆเราไม่มีเขาช่วยทีมทั้งสองเกมแต่เกมกับเชลซีในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเขามีโอกาสที่จะกลับมา แลมพาร์ดให้สัมภาษณ์ตอนก่อนเกมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ทันแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างบอลภาวะปรับเรทลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์หลังถล่มแมนยูบอลปรับเรทหงอีกแล้ว ร้านภูเมืองผู้ดีปรับราคาแชมป์พรีเมียร์อังกฤษหลังลิเวอร์พูลอัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ยังยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งเหมือนเดิมสกายเบทนะครับบอลรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษปรับราคาหันลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากเปิดรังแอนฟิลด์ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปขาดลอย สี่ศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา หงส์แดงแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปนำจ่าฝูงชั่วคราวก่อนที่เรือใบสีฟ้าจะแซงกลับคืนไปด้วยการเอาชนะไบรตันมาได้ในค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งก็เตะกันไปแล้ว สามสิบสอง นัดนะครับทีมของโจเซฟเปกูล่าเรือใบสีฟ้านำอยู่หนึ่งแต้มตามเดิม โดยร้านภูเมืองผู้ดีก็ปรับราคาที่ลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์จาก สิบสามต่อแปด แทงแปดจ่ายสิบสามไม่รวมทุนลดลงเหลือแค่ สิบเอ็ดต่อแปด แทงแปดจ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุนแต่ก็ยังเป็นรองแมนเชสเตอร์ซึ่งมีอัตราต่อรองการคว้าแชมป์อยู่ที่ สี่ต่อเจ็ด คือแทงเจ็ดจ่ายสี่ไม่รวมทุนนะครับ โดยอัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับเหลือเป็นแค่สามทีมเท่านั้นที่มีราคานะฮะเต็งหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ต่อเจ็ด แทงเจ็ดจ่ายสี่ไม่รวมทุนเต็งสองลิเวอร์พูล สิบเอ็ดต่อแปด แทงแปดจ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุนและเต็งสามเชลซี ห้าร้อยต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายห้าร้อยไม่รวมทุนนะครับซึ่งล่าสุดเชลซีก็พ่ายอาร์เซนอลไป สองสี่ น่าจะหมดโอกาสแล้วนะฮะ แมนยูเละเทะที่สุดในรอบหลายปีเก็บตกเกล็ดสถิติหลังจบเกมแดงเดือด สิ้นมนต์ขลังศึกแดงเดือดแล้ว ท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลก็ตอกย้ำในช่วงนี้ว่าพวกเขาคือทีมที่เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ทุกรูปแบบโดยคู่ลีกตัวฉกาจอย่างชัดเจนนะฮะหลังจากล่าสุดหงแดงเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะไปแสดงไปอย่างขาดลอยถึงสี่ประตูต่อศูนย์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอังคารที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ลิเวอร์พูลมีแต้มเยอะกว่าแมนยูมากถึงยี่สิบสองคะแนนนะครับ พร้อมกันนี้ก็ทำให้การเจอกันทั้งสองครั้งในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายกำชัยชนะได้ทั้งหมดแถมสกอร์รวมยังชนะขาดลอยนะครับเก้าประตูต่อศูนย์ขาดมาไม่ขี่ไส้ลวดอีกต่างหาก อย่างที่รู้กันดีนะครับผลการแข่งขันเกมนี้ทำให้โมเมดซาลาห์ปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะคนแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงห้าลูกในฤดูกาลเดียว แต่มันก็ยังมีเกร็ดสถิติต่างๆที่น่าสนใจอื่นๆเหมือนกันโดยข้อมูลเหล่านี้ก็มาจากออปต้าและสวิชกาสองสื่อทางด้านสถิติที่มีความน่าเชื่อถือ กันเลยทีเดียวนะครับเราไปดูกันเลยว่ามีสถิติอะไรกันบ้างเหนือกว่าบานตะไทย เริ่มต้นที่สถิติที่หนึ่ง สองผู้ขับเคลื่อนเกม นับตั้งแต่ที่ออปต้าทำการบันทึกสถิติรูปแบบการเล่นต่างๆมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ เป็นต้นมามีเพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นที่มีนักเตะ สามารถผ่านบอลเข้าเป้าในการเจอกับแมนยูได้เกินหนึ่งร้อยครั้งกับการลงเล่นเกมระดับพรีเมียร์ลีก ทั้งนี้ทั้งนั้นในจำนวนนั้นมีถึงสองหนนะฮะที่เกิดขึ้นในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นก็คือเวอร์กิล ฟานไดค์ผ่านบอลเข้าเป้าหนึ่งร้อยหกครั้งตามมาด้วยติอาโก อาคันตาร่าที่ผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมได้ถึงหนึ่งร้อยห้าหนนะฮะ ก็เรียกว่าโหดจริงๆสถิติที่สองเกมรุกที่ไร้ประสิทธิภาพ สี่ห้านาทีแรกของเกมเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีจังหวะยิงแม้แต่ครั้งเดียวเลย จนทำให้นี่ถือเป็นครั้งที่สองแล้วนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ที่แมนยูพวกเขานะครับไม่มีจังหวะลุ้นยิงประตูเลยของตัวเองในช่วง สี่ถึงห้า นาทีแรก โดยหนแรกมันเกิดขึ้นนะครับในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเดือนเมษายนในปี สองพันสิบแปด เพียงแต่วันนั้นพวกเขายังเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สามสอง นะครับ กว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้จังหวะยิงครั้งแรกในเกมนี้ก็ต้องรอจนถึงช่วงราวนาทีที่ ห้าสิบห้า จากเจนันจันโชและสุดท้ายตลอดทั้งเกมพวกเขามีโอกาสยิงลิเวอร์พูลเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับ จนทำให้นี่เป็นเกมที่พวกเขามีจังหวะยิงประตูตลอดทั้งเกมน้อยที่สุดประจำซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เลยทีเดียวนะครับ สถิติที่สาม ซาลาห์ลูบปากเมื่อเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าซาลาห์ถือเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมระดับพรีเมียร์ลีกได้ถึง ห้า ลูกในฤดูกาลเดียว แต่เชื่อหรือไม่ว่าเขายังถือเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับประตูโดยตรง หมายถึงทั้งยิงเองและแอสซิสต์ในการเจอกับทีมทีมเดียวของเกมระดับพรีเมียร์ลีกต่อหนึ่งซีซั่นได้มากที่สุด หากนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาจากการที่ซีซั่นนี้มีส่วนร่วมในการช่วยให้ทีมลิเวอร์พูลได้ประตูในการเจอกับแมนยูในเกมลีกมากถึง เจ็ด ลูก ซึ่งแบ่งเป็นการยิงเอง ห้า ลูกและกับแอสซิสต์อีก สอง ลูกนะครับ สถิติที่สี่ ความยับเยินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปกติแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่แพ้ใครในเกมลีกแบบเละเทะมากนักในการเจอกันสองนัดหรือว่าสองครั้งต่อฤดูกาลแต่การปราชัยให้ลิเวอร์พูลด้วยสกอร์รวมถึง เก้าศูนย์ ในฤดูกาลนี้ก็ทำให้นี่เป็นนับเป็นซีซั่นที่พวกเขาแพ้คู่แข่งในลีกด้วยสกอร์รวมสองเกมที่ยับเยินที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เลยทีเดียวโดยณตอนนั้นพวกเขาแพ้ซันเดอร์แลนด์ในสกอร์สองนัดรวมกัน สิบเอ็ดต่อศูนย์ นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับนี่ยังนับเป็นการปราชัยที่แอนฟิลด์ที่ขาดลอยที่สุดของแมนยูอีกด้วยในยุคสมัยของพรีเมียร์ลีกโดยถึงแม้ก่อนหน้านี้แมนยูจะเคยต้องกลับออกจากแอนฟิลด์ในเกมระดับพรีเมียร์ลีกด้วยคำปราชัยบ้างแต่ผลต่างที่เลวร้ายที่สุดก็คือสองลูกเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นสกอร์ ศูนย์สอง หรือ หนึ่งสาม ก็ตามนะครับ แต่ปีนี้แพ้โหดจริงๆนะฮะสำหรับปีศาจแดง ห้าศูนย์ กับ สี่ศูนย์ นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ